Twenty-five. So I hope you guys will have a happy life. Thank you.
Yeah. ไปเต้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 
Yeah, yeah, let's go, let's go.
For for uh, international fans who want to follow us, you can go into every social media and just type in Zolar Official. You see us all thirteen right there. And thank you.
ปานั่งปานั่งอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณหลายนะครับที่มาติดตาม Zolar นะครับ
เอาอะอันนี้ก็ถือว่าพวกเราขอบคุณจริงๆนะครับผมที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราในวันนี้นะครับผมมาก่อนที่เราจะจากไปวันนี้ขอถ่ายรูปกับทุกคนเป็นที่ระลึกหน่อยแล้วกันนะครับผม
ใช่ฮะยังไงก็
ก็
อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมที่ Zolar Official ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ music streaming ทุกแพลตฟอร์มครับผมแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันสตรีมมิ่งช่วยกัน challenge ยาวไปมุกผิดด้วยนะครับผมขอบคุณครับถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
และขอเสียงปรบมือดังให้กับ Zolar ว้าวสุดยอดเลยระบบสุริยะแห่งนี้มันช่างเจิดจ้าเหลือเกินค่ะทุกคน และนี่คือทั้งสิบสามหนุ่มนะคะที่มาสร้างเวทีของเราให้ร้อนเป็นไฟเลยค่ะวันนี้ เอาล่ะแฟนๆขยับเข้ามาได้นะคะขยับเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ เก็บภาพความประทับใจวันนี้หนุ่มๆให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนกับเวทีของเรานะคะ สนุกสนานกันเต็มหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะพาทุกคนไปตะลุยกับหมู่บ้าน Berry View สองพันยี่สิบห้า ของเราค่ะ กับความสุขที่รอทุกคนอยู่กับบ้านทุกหลังของเราเลยค่ะ และอย่าลืมไปติดตามนะคะกับทั้ง สิบสาม หนุ่มของเราด้วย กับวง Zolar ค่ะ วันนี้เชื่อว่าหลายท่านนะคะโดนยึดพื้นที่จิตใจไปแล้วอ่ะวิดีโอนะคะวิดีโอ
เดี๋ยวพูด Zolar พร้อมกันนะ
เอาเลยสามสองหนึ่ง
Zolar ยาวไปยาวไป
มามาขออีก
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงนะ
รอบนี้
ยาวไปนะ
โอเครอบนี้ยาวไปนะครับสามสองหนึ่ง
ยาวไป ขอขอดูลีลาสักหน่อย
เออ ยาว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 
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือหน่อยใช้กับ Zolar ค่ะ
เธอไม่ต้องกลัวไม่ได้กลับ เป็นบอดี้การ์ดที่ผมว่าจะไม่ยอมกลับ จะไม่ยอมให้ใครมาจับดูแลเธอแบบไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนจะมีแค่เธอคนเดียวรักจนมือไม้อ่อนจะจับใจเธอมามัดซะก่อนมันแน่นอนยาวไปยาวไป
เราถึงฉันทำใจไม่ไหว
Just the time that I want you to show แค่คุณเวลามองตา เธอดูลีลาสักหน่อย
<laughs>
ยาว
เพราะว่าในวันในยากิยาของเราเรียนใน
ยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว ขอดูแลเธอหน่อย ดับยาวมันดับยาวมันดับยาวยาวยาวต้องยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว ยาวยาวมันดับยาวยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว ลองมันดับยาวยาวมันดับยาวยาวมันดับยาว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 ต้องยาวยาวต้องยาวยาวยาว ลองขยับยาวยาวขยับยาวยาวขยับยาวยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว ขอดูแลเธอหน่อย ยาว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 ต้องยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว ลองขยับยาวยาวขยับยาวยาวขยับยาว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 ต้องยาวต้องยาวต้องยาว ลองขยับยาวยาวขยับยาวยาวขยับยาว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 ต้องยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว ขยับยาวยาวขยับยาวยาวขยับยาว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 ต้องยาวต้องยาวต้องยาว
ครับ เย้
ยาวยาวจริง
คือไม่ได้อยากให้ชื่อเพลงไง
ทั้งเพลงเลย
ยาวนัก ฮะ
เออเออเมื่อกี้ครับขอโทษนะครับไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มครับผม
ไม่คือไม่อ่านรายกลุ่มเท่าไหร่
เขาจะสร้างมาเพื่อภูมิไง
เท่าไหร่เกิดอะไรขึ้น
ที่ที่บอกไงว่าจะฟรีอ่ะไอ้ไม่ไม่จะจะเต้นก่อนแล้วค่อยฟรีอ่ะ คือผมก็ฟรีก่อนไงแล้วแล้วผมก็รู้สึกดีผมก็เลยตอนนั้นผมว่าจะเต้นไงตอนนั้นอ่ะก็เลยคิดกับตัวไม่ทัน